ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ริมลำธารแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นน้ำตกค่ะ แล้วก็มีคุณเล้งอยู่ด้วยนะคะ ถือมือโบกมือ มาแช่เท้ากันค่ะ แช่เท้าเพื่อความเย็นฉ่ำ ได้ยินเสียงน้ำตกไหม น้ำตกไหลมาเรื่อยๆ อยู่ที่ตลาดโอ๊ะป่อยค่ะ ด้านบนก็จะเป็นตลาดนะคะ แล้วเราก็ลงบันไดลงมานะคะ เรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ ของ แพนะคะ ใส่บาตรได้ตอนเช้า นะคะ น้ำจะขึ้นพระจะมาบิณฑบาตด้วยค่ะ น้ำจะขึ้นระดับนู้นเลยอ่ะ อืม แล้วก็ ตรงแพตรงนี้นะคะ เราก็สามารถซื้ออาหารมารับประทานได้นะคะ ริมลำธารกันค่ะ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะคะ เพราะว่าฝนไม่ตกเลยนะคะ ฝนให้พวกเรานะคะ มาช้อปปิ้งแล้วก็เดินเล่นได้อย่างสบายไม่ต้องหลบฝนนะคะ ก็เลยต้องทนอากาศร้อนอบอ้าวนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวสักพักเราก็จะไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ทานอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มานั่งเล่นนิดหน่อยค่ะ แล้วเจอกันใน location ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ